To and today I will be MC um, for the unveiling for the new program. I think everyone knows Kucho as well, but not everyone knows Kuchou is the oldest motorcycle brand in the world. And so now I uh, would like to introduce you guys to know someone who is the most important for Kucho in Taiwan. Mr. Mark Franklin, Asia has director of Virtual Motorcycles from France. Please welcome. All right, we will come through a few questions. Uh, first one, can you tell us about Virtual Development history? as you can see, last year, we uh, had our hundredth anniversary. We're a very old company have a very rich history of two, three, and four-wheel vehicles, bicycles, and many other products. Yes, yeah, so there's a long history, right? right. <laughs> and so next, what is the concept of Django? Django is uh, one of the model we come here to and It can trace its DNA all the way back around history of India to the S-55 model in 1953. Shares all of the same lines, uh, settings and aerodynamic problems in the future. Is TP5 a support for the Brexit? Correct answer. Yes, sir. Great and awesome. So, um, last question What are the marketing lines in Asia Pacific and Thailand in the future? First of all, we're here to. ข้าข้าวนะครับเปิดโก็มาทำตลาดในประเทศไทยโดยบริษัทเรยมอเตอร์นะครับก็เป็นเจ้าเดียวกันที่เอาเริตาเข้ามานะครับซึ่งในการเปิดตลาดครั้งนี้ก็จะมีรถเข้ามาหนึรุ่นคือเปนจังโกแต่ว่าจะมาในสมสไตล์นะครับ พอดีก็เพราะหน้าง,งานจริงๆแล้วเราไม่ไม่รู้จริงๆว่าเขาไม่มีแปลซับให้นะครับขอเชิญค่ะคุณสุพัฒน์ผานันท์รุ่งกกรรมการผู้จัดการบริษัทไอเอ็มออร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ So right next Mr Thierry s a n t s i n e n Head of International of Couture Maison in f r e n c e <oughs> <c oughs> <c oughs> เป็นรุ่นเดียวนะครับเป็นจังโก้แต่ว่าจะมีแต่งมา3าแบบเป็น Heritage Heritage ที่มาแนวเอร์โยซาลูนค่ะครับร่วมใจพัฒนากตัวกรรมการเพื่อบริลุแผนฝ่ายผลิตภัณฑ์บริษัทแอนดีมอเตอร์แระเทศไทยจำกัดค่ะเดี๋ยวรอดูตัวจริงกันก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยใส่ดีเทลให้นะครับซึ่งไม่แน่ใจคือรับจองแล้วครับแต่ว่าราคาเดี๋ยวเราต้อประติดตามกันต่นะครับ Four, three, two, one. Yeah. So in the first day was fantastic. This is all new schedule and we will be taking orders and starting right now. Keep เคยโย่เนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีเกรย์เอาเข้ามาครับถ้าจำไม่ผิดที่ครับพน่กงานมิกฟอเรสเซลครับแต่ว่าอันนี้เป็นเกรย์มาร์เก็ตนะครับตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการแล้วในประเทศไทยครับเป็นบริษัทไดนมิกมอเตอร์ครับพี้นเจ้าอย่างไที่ทำยังเป็นต้านะครับ แล้วเราจะบอกเลยว่าสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะในผูปรับของแจ็งโกะนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาเพื่อคุยสอบถามข้อมูลที่เกิดขึ้นได้สำหรับรูปแบบและก็ผูปรับของแจ็งโกะนะคะเราอยู่ด้วยกันถึง4ี่ชาในทีเดียวนะคะที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับความต้องการ Yeah. ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณพีรพงศ์เอี่ยนลำนาวค่ะเราประธานจัดงานนะคะขึ้นถ่ายรูปภาพร่วมกันค่ะขอเรียนเชิญค่ะก็เดี๋ยวจัดเขาถ่ายรูปกันเสร็จนะครับก็ <c oughs> จะเข้าไปดูดีเทลรถให้อีกทีหนึ่งนะครับพาดูดีเทลรายละเอียดรถเราถาเป็นอีกหนึ่งด้นะคะเราก็เป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะคะของบริษัทเบย,ย์ยนต์ที่ขายได้เองที่หลายท่านเนี่ยรู้จักดีอยู่แล้วนะคะสำหรับเบย์ยนแล้วก็แน่นอนว่าเราเป็น,ปนแบรนด์สำหรับมอเตอร์ไซค์นะคะที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะ ก็มีมาพร้อมกับลูกร้ามามถึเราเองได้มีการเปิดตัวสำหรับโก้นะคะที่จเป็นม่นที่เข้องป็นครั้งแรกนอย่างที่คุณมาได้บอกเอาไว้ค่ะว่ามีการเข้ามา่ะมาจากรุ่น S5 นะคะซึ่งรุ่นนี้แหละเป็นนจะเป็นรุ่นที่สับใช้ในการปิดนมาก่อนนะคะดังนั้นน่าจะน่าจว่าใครที่ไล่นห็นเวลาจะซ

<Please S 2> คิทตี้ <don 't S 2> อธิบายให้ฟังแล้วน,นะครับเดี๋ยวลากม,มาให้คนหนึ่ง Thank you. เพราะว่าในเพจคิดไม่มีดีเทลอะไรครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องขอข้อมูลจากทางทีมอะทีมงานเขานะครับน่าห่วยมีแสตม์ที่รวไว้ครับผมแล้วรถโชว์ให้ว้หวยที่เป็นบงังรถเลย เจาเป็นบริษัทเ y n ม m กมอเตอร์นะครับก็เป็นเจ้าเดียวกับที่ทำแลมเบต้านะครับโอ้รถร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบซีซีครับรถร้อยห้าสิบซีซีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว<น>คนเงียบๆนะครับเดี๋ยวผมน่าจะแอบเปิดรถให้ดูนิดนึงก็ต้องขอขอบคุณที่พี่สุวรรณชนกานานะคะที่ให้ความสนใจนะคะกับพิธีการของส่วนสมนิการนะครับผมว่า,าก็าผมต้องรอติดตามครับที่นะคะเรียนเชิญท่านใดได้เลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงท่านไหนที่มีข้อมูลอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ เจ้าจโก้เนี่ยก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่น้องน้องทที่สาวสวยพวกเราคอยให้ทำปรึกษานะคะแล้วก็คอยให้ข้อมูลกับทุกท่านอย่างแน่อนอนค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอเวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอเกันได้อีกภังในงานบางเกาะ international motor show ที่ที่ส4สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เรือนใหม่ก็จะเป็นผสมนะครับหลอกกันดิที่ต้อนมาก็จะนี้ไฟเลี้ยวก็จะแบ่งเป็นสองอันครับซ้ายขวาก็ ABS จิ้นแบ็กไฟมีไฟฮาสากมาให้ครับโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เปิดให้ เปิดได้แค่ตอนเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเป็นแบบซอย ขอ,ลลอขอข้อมูลลดหน่อยได้ไหมครับขอข้อมูลรถหน่อยได้ไหมครับอ่าแค่หกจะผมถามก็ได้ครับเพราะว่าอ่ารุ่นนี้มันจะได้กำลังไฟมาจากรุ่น S55 นะคะแล้วก็ อ่ตัวน,นี้ก็ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักรถจะอยู่ที่ถ้ายังไม่รวมถังน้ำมันอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลถังน้ำมันสูงดดสุดแปดสิบห้าลิตรน,นะคะอ่าแรงม้าสูงสุดอยู่ที่สิบจุดสองนะคะแหละสิบจุดสองแล้วก็ 8, อ,อนน่าแปดพันห้าร้อยรอบต่อนาทีได้ท็อกสูงสุดอยู่ที่เก้าจุดสองนี่ต้องอน,นิวตันเมตรค่ะแล้วก็เจ็ดคันรอบต่อนาทีค่ะ,ะ,ะเป็นเกียร์ออโต้เอเดียดด้าหลังค่ะอันนี้ไม่ทราบว่า ประกอบที่ไหนค่ะตอนนี้เราจะเป็นมาตรฐานการผลิตของเอเชียแปซิฟิกนะคะตอนนี้จะมีสองที่ใหญ่วยกันคือมีเวียดน,นามแล้วก็เป็นจีนค่ะใช่แต่ถ้าสังชาติของเขาเมันก็จะมาจาก่ารครสบขอบคุณมากครับส่วนเรื่องราคายังไม่ได้เปิดใช่ไหมครับ เริ่มต้นที่89,888นะครับส่วนงานประกอบนี่อ่อก็สมราคาอยู่ครับก็ประกอบที่ตอนคือมันเป็นมันเป็นรถที่ขายเอเชียแปซิฟิกอะครับมันจะประกอบสองที่คือเวียดนามกับจีนก็8 9 8 0 0ก็ เล่นได้ครับ <S <S เล่นได้บอดี้ <Body S 2> <Body S 1> เป็นใหญ่ตติ๊กครติสติ๊กติวเริ่มต้น89,800ครับ แตกต่างไปตามออปชันนะครับ150 ABS หน้าหลังก็ถือว่าก็เล่นได้ครับเล่นได้ถ้าให้ผมพกกูดก็ผมชอบเพื่อความที่เครื่องมันอยู่ข้างใต้ใต้ตัว U Box อยู่แล้วครับผมชอบที่มันเจาะโฟอากาศมาให้เลย ท้าคนซอนนี่ต้องเตะนะครับต้องเตะออกมาไม่ใช่แบบกดเข้าไปกดไม่เด้งนะครับต้องเตะออกมาถืาน่าสนใจครับกับตลาดใหม่ใหม่ ก็ดูดีครับอ่าเกะเกหน้าเกะหน้าเกะหน้าต้องใช้กุญแจนี่ครับปิดเริ่อ๋อเป็นเป็นไม่เอย่ยเป็นที่จุดบุหรี่ครับเป็นพอต,ตัวที่จุดบุหรี่ หน้ามันแคบไปหน่อยเนาะก็อ,อาจจะวางวางมือถือได้ตรงนี้วางวางมือถือเสียบชาร์จแล้วก็วางตรงนี้ขาเราเขียวดีแบบซ้ายขวาซ้ายขวาก็จะเป็นต่างกันอ๋อเติมน้ำมันด้านซ้ายครับเติมน,น้ำมันด้านซ้าย กุญแจไม่รีโมทครับกุญแจกุญแจนี่เลยครับติดติดเลยครับจะชิปป่ะครับเปิดใครปิดปิดซ้ายปิดขวามันก็จะเด้งออกมาเนี่ยปึ๊ก ให้ดูใต้บ่อยทีครับเีทกัน้ำมันตะกี้มีเขียนมาว่าเป็น e10 ครับติน e10 ได้เตีไทยกอดตัวอะไรครบราคา่ายอำเลิตยังไงมากครับ ว่า ABS มันเท่มากเลยครับฝังเข้าไปในดูเลยคร่าวประมาณนี้ก่อนนะครับคุณพาวัสนาส่งก็ได้มาลองก็เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีนึ่งแล้วกันนะครับแม็กกับยางใช่ไหมครับ ล้อสิครับล้อหน้า120ทับเ0ครับ,รบงานสีก็ค่อนข้างโอเคนะครับงานสีงานประกอบก็ตามนั้นครับก็เวียดนามสไตล์ครับ ตัวนี้ประกอบเวียดนานมนคือเป็นรถที่ทําตลาดใน,ในเอเชียไบแซนติะกอบสองพี่ครับน้ำเวียดนานมแบบนี้บา้านนะนี่รถตกเขาบอกมาข้อมูลมารถสตรไตล์จีนเลยก็ตอนนั้นฮนะเรื่องดีไซน์ก็คือเปอร์โยอ่ะถ้าในตลาดยุโรปจริงๆแล้วอ่ะตัวใหญ่เขาอาจจะสวยผมเคยเห็นอยู่ตัวใหญ่อ่ะสวยแต่เนี่ยมันคือบ้านเราบิ๊กสกูตเตอร์มันยังไม่ฮิตมากครับเขาก็ต้องเอาตัวเล็กมาก,ก่อน เป็นธรรมดาอย่างเชิงตลาดนะครับก็ลองดูกันโอเคครับก็เดี๋ยวมีแอดมินอีกคนน่าจะพาไปดูอีกบูธแล้วครับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบูธต่อไป